คุยเรื่องเอเชียนเกมส์นะครับเอเชียนเกมส์ที่อินชอนประเทศเกาหลีใต้วันนี้เราได้เชิญคุณธนาชัยประสิทธิ์นะครับท่านเป็นหัวหน้า ทัพนักกีฬาไทยที่จะไปเอเชียนเกมส์ที่อินชอนในครั้งนี้นะครับสวัสดีครับคุณธนาครับ
ครับสวัสดีครับคุณปื้มครับ
ก็ เรื่องเอเชียนเกมส์นะฮะถึงเวลาที่จะเชียร์คนไทยแล้วนะครับทัพนักกีฬาไทยไปครั้งนี้
ครับ
ไปกันถ้านับเป็นจำนวนคนได้ไหมฮะสักกี่คนครับเนี่ย
ได้ครับ จำนวนนักกีฬาเนี่ย500 คนเศษแล้วจะมีเจ้าหน้าที่มีโค้ชนะครับผู้ฝึกสอนอีก200
โอ้โห
คนนะครับรวมทั้งหมดเป็น700 คนเศษนะครับทัพนักกีฬาไทยที่จะเดินทางไปอินชอนในครั้งนี้ครับ
ถือว่าเยอะกว่าแต่ละครั้งที่ผ่านมาไหม
ผมว่าไม่เยอะก็ปกติของเอเชียนเกมจะประมาณนี้นะครับจะประมาณ700
ครับ
คนนะครับ
ครับประเภทกีฬานี้ทั้งหมดกี่อย่าง
เขามีทั้งหมด36 ชนิดที่จะแข่งในครั้งนี้แต่ว่าเราส่งเพียง33 ชนิดกีฬานะครับที่เนื่องจากว่าการที่จะส่งเนี่ยเราก็จะมีหลักเกณฑ์ว่าอาจจะต้องได้เหรียญทองในซีเกมมาหรือว่าไปแข่งในระดับนานาชาติได้อันดับที่เท่าไหร่ไม่เกินเท่าไหร่เลยก็จะมีคณะกรรมการคัดเลือกที่จะส่งนะครับแล้วก็มีคณะกรรมการเตรียมการซึ่งคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเนี่ยจะร่วมกับ
ครับ
คณะกรรมการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็สมาคมกีฬานะครับพิจารณาร่วมกันว่า
ครับ
สมาคมไหนหรือนักกีฬาคนไหนที่จะเข้าเกณฑ์ที่จะ ได้เดินทางไปแข่งขันในกีฬาเอเชียนเกมครับ
แต่ละประเภทเนี่ยนะครับถ้าแบ่งออกมาเนี่ยถ้าจะบอกว่าที่หวังว่าน่าจะได้เหรียญ
ครับ
ที่หวังว่าน่าจะได้เหรียญเนี่ยใน30กว่าประเภทเนี่ยน่าจะมีสักกี่ประเภทนะ
น่าจะมีสัก 6-7 ประเภทนะครับซึ่งแต่ว่าหวังเนี่ยอาจจะพูดถึงเป้าหมายนิดหนึ่งว่าคราวที่แล้วเนี่ยเท้าความไปถึงว่า4 ปีที่แล้วเนี่ยที่ จีนเป็นเจ้าภาพที่จัดที่เมืองกวางโจวเนี่ยเราได้อันดับ 9 ของเอเชียแล้วก็ได้ 11 เหรียญทองนะครับแต่ในครั้งนี้เนี่ย
ครับ
เราก็ตั้งเป้าไว้ที่ 13-15 เหรียญทอง
ฮะ
นะครับแล้วก็อันดับเนี่ยเราก็ยังยืนว่าอยากจะเป็นไม่เกินอันดับ 9 เช่นเดียวกันนะครับก็จะต้องรักษาสถิติเดิมให้ได้แต่จำนวนเหรียญเนี่ยจะต้องเพิ่มขึ้นนะครับคือมองดูว่าในการพัฒนากีฬาเนี่ยในแต่ละชาติเนี่ยเขาก็พยายามที่จะพัฒนาแล้วก็ ต้องการที่จะร่าอยากจะได้เหรียญทองมากขึ้นนะครับเราก็ต้องรักษานะครับ จำนวนเหรียญหรือว่ารักษาอันดับต่างๆเนี่ยทุกคนก็ต้องพยายามที่จะมาชิงแชมป์หรือมาแย่งเหรียญจาก นักกีฬาของเราครับ
ครับเอาที่แน่ๆนะครับที่คนคาดหวังว่าน่าจะได้เหรียญทองบ้างเนี่ยผมไปที่มวยก่อนได้ไหมครับ
ครับ ครับ
ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ นักมวยไทยที่จะไปแข่งน้ำหนัก64กิโลกรัมเขาก็บอกว่าเขามั่นใจนะมวยนี่หวังสักกี่เหรียญทอง
ครับม วยนี้ก็เป็นกีฬาความหวังของคนไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกๆครั้งในเอเชียนเกมเนี่ยเราก็จะต้องมีเหรียญติดไม้ติดมือจากมวย2เหรียญถึง3เหรียญมาตลอดเวลาทุกครั้งในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันเราก็ต้องหวังว่ามวยนี้ก็น่าจะทำผลงานได้ดีนะครับในโดยเฉพาะ สมาคมมวยสากลสมัครเล่นนะครับซึ่งเราครั้งนี้เราก็ยังมีมวยหญิงไปด้วยนอกจากมวยชายแล้วก็จะมีมวยหญิงไป2 คนนะครับ
มวยหญิงด้วย คือน่าจะเป็นที่ทำให้คนไทย มันจุดกระแสให้คนเข้ามาเชียร์เอเชียนเกมรอบนี้น่าจะเป็นมวยใช่ไหม
ก็มีมวยนะครับแล้วก็กีฬาอื่นๆก็ยังมีสอดแทรกอย่างวอลเลย์บอลหรือแบดมินตัน
ฮะ
รัชนกอะไรเงี้ยก็ยังมี
คนดัง
คนดังๆในชุดเดิมๆเข้าไปร่วมแข่งขันด้วยก็จะเป็นแฟนคลับที่จะตามเข้าไปเชียร์นะครับนอกจากนั้นที่น่าสนใจคือตะกร้อนะครับเซปักตะกร้อทีมไทยเนี่ยซึ่งปกติเนี่ย4เหรียญทองเนี่ยแน่นอนซึ่งเราเคยได้มาไม่รู้กี่สมัยแล้วไม่4เหรียญทองเนี่ยเราจะยืนพื้นมาเลย4เหรียญทองจากเซปักตะกร้อของไทยอันนี้
ชุดเดิมๆอ่ะ อืม
ก็จะรวมในหลายๆชนิดกีฬากรีฑา4x100นะครับทีมของเราก็น่าสนใจนะครับ
ครับ เซปักตะกร้อนี่มีคู่แข่งประเทศอื่นที่น่าจะมีโอกาส
สมัยอดีตนะครับมาเลเซียพม่านี่คู่แข่งดีๆแต่ว่าปัจจุบันนี้เกาหลีใต้
ท้าทายเรา
ที่ไม่น่าเชื่อเกาหลีนี่ชนะมาเลเซียมาในการแข่งขันในครั้งที่แล้วนะครับซึ่งเขา
เกาหลีใต้ด้วยฮะ อ๋อ
มาใช้โค้ชแล้วก็มาฝึกซ้อมมาเก็บตัวอยู่ในประเทศไทยและเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวแล้วเป็นเจ้าภาพด้วยอันนี้ก็ทางทีมไทยก็ยังลุ้นอยู่แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยก็ตั้งเป้าหมายไว้ที่4เหรียญทองแน่นอน
อ๋อ ประมาทไม่ได้เพราะว่าถ้าเกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพแล้วเขามาซ้อมตะกร้อในเมืองไทยตั้งนานเนี่ยก็แสดงว่าเขาซุ่มที่จะเก็บให้ทีมของเขามีความพร้อมเรื่องนี้
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่เขาพยายามมากครับ
แต่ตะกร้อก็ยังมั่นใจว่าไม่
ไม่น่าพลาด
แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยมีปัญหา
ครับ
คือไม่ได้นี่คือผิดคาด
ใช่ครับใช่ครับ
เมื่อกี้พูดถึงกรีฑาเนี่ยเจาะลึกนิดนึงได้ไหมครับว่ากรีฑาของเราเนี่ยน่า
ครับ
จะแข็งที่สุด ในประเภทไหนฮะ
4x100 นะครับซึ่งในเอเชียนเกมคราวที่แล้วเราก็ได้เหรียญมานะครับซึ่งทีม
4x100 นะฮะ อืม
4x100 เนี่ยก็ถือว่าแข็งแกร่งแล้วก็ตอนนี้นี่ทีมกรีฑาของเราเนี่ยไปฝึกซ้อมอยู่ที่ประเทศเยอรมันนะครับ
อืม
ก็ยังไม่กลับมาเลยนะครับจะกลับมาคิดว่าอาทิตย์หน้าแล้วก็เตรียมตัวที่จะเดินทางไปแข่งขันเอเชียนเกมต่อในหลายๆชนิดกีฬาเนี่ยเราก็มีการส่งนักกีฬาไปฝึกซ้อมยังต่างประเทศเพื่อจะไปหาประสบการณ์ครับ
เมื่อกี้พูดถึงวอลเลย์บอลเพราะท่านพอที่จะเล่าเพิ่มเติมในกรณีของวอลเลย์บอลในความพร้อมของทีมในรอบนี้
ครับ ครับในรอบนี้ทีมอย่างวอลเลย์บอลเนี่ยก็เพิ่ง มีการแข่งขันในระดับนานาชาติระดับลีกอะไรต่างๆเพิ่งจบไปที่ประเทศไทยนี้เองนะครับก็ยังมีเขาจะมีการ เกมต่างๆเนี่ยที่จะฝึกซ้อมแล้วก็ประกับคู่แข่งซึ่งทั้งยุโรปทั้งอะไรด้วยในคราวนี้ในเอเชียเนี่ยแต่คู่แข่งที่สำคัญของ วอลเลย์บอลในปัจจุบันก็จะอยู่ในเอเชียนี่ก็คือ จีนญี่ปุ่นเกาหลีไทยก็จะ4ทีมนี้ก็จะขับเคี่ยวแล้วก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะตลอดซึ่งในบางครั้งเราก็เคยชนะทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นมาแล้วคราวนี้ก็เป็นที่ก็น่าลุ้นนะครับ
ถ้า ยังได้ลุ้นคือแต่ว่าถ้าชนะจีนในวอลเลย์บอลในรอบนี้ก็ถือว่าพลิกล็อกหรือเปล่าหรือเราหรือ คนที่อยู่ในแวดวงวอลเลย์บอลในต่างประเทศเขาก็คาดหวังว่าไทยน่าจะ
ผมว่าโอกาสมันเป็นไปได้ทั้ง
มันไม่ได้ล็อกอะไรอะไร
มันไม่ได้ล็อกกันใช่ก็ผัดกันมีชนะมีแพ้มีอะไรเงี้ยกันมาตลอดนะครับก็ขึ้นอยู่ว่าความสามารถความพร้อมของทีมด้วยว่านักกีฬาเรามีการบาดเจ็บไหมอะไรตรงนั้นมากกว่านะครับ
วอลเลย์บอลนี่เทียบกับคราวที่แล้วเป็นยังไงฮะเทียบกับเอเชียนเกมรอบที่แล้วเนี่ย
รอบที่แล้วผมก็ยังมองว่าในปัจจุบันนี้ ทีมเขาก็พยายามที่สร้างมันมีความแข็งแกร่งแล้วก็มีประสบการณ์มากขึ้นแล้วก็ผ่านทัวร์นาเมนต์ต่างๆในระดับนานาชาติในระดับโลกมานะครับคิดว่าเราน่าจะมีผลงานที่ดีในครั้งนี้ครับ
ไปที่แบดมินตันได้ไหมฮะแบดมินตันปกติคนไทยถึงเวลาก็จะเชียร์แบดมินตัน
ครับแบดมินตัน ครับ
ถึงน่าจะอาจจะมันกว่าอย่างอื่นทั้งหมดเลยด้วยซ้ำไปน่าจะลุ้นได้ขนาดไหนครับ
ครับ ก็มีลุ้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับ นักกีฬาแล้วก็คู่แข่งขันนี่เป็นสำคัญทีเดียวแต่โดย หลักแล้วเนี่ยแบดมินตันเนี่ยแชมป์โลกเนี่ยอยู่ในเอเชียหมดนะครับก็จะผัดก็จะมีจีนมีนะครับมาเลเซียมีอินโดนีเซียมีไทย มีญี่ปุ่นบ้างนะครับก็ตัวแชมป์หลักๆเนี่ยอยู่ในเอเชียทั้งหมดเลยก็เป็นการเหมือน
หวัง กี่เหรียญทองนะแบดมินตันนี้
แบดมินตันนี่เขาก็ตั้งไว้สัก1หรือ2เหมือนกันนะครับ
ไปกันที่มีคนถามถึงเรื่องของซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ตามเรื่องยิงปืน
ครับ
กับยกน้ำหนักเนี่ย
ครับยกน้ำหนักนี่ผมว่าก็ต้องมีลุ้นเพราะว่าทุกครั้งนี้แล้วในระดับทั้งโอลิมปิกหรือเอเชียนเกมเนี่ยเราไม่เคยพลาดที่จะได้เหรียญทองเลยนะครับในครั้งนี้ก็สมาคมก็มีการลุ้นแล้วก็ตั้งเป้าหมายไว้เช่นเดียวกันนะครับจะมี การเตรียมทีมความพร้อมอย่างเช่นในครั้งนี้ที่เพิ่งกลับมาจากเมืองนานจิงในระดับเยาวชน ก็ได้มาถึง2เหรียญทองจากยกน้ำหนักไทยนะครับซึ่งในระดับโอลิมปิกเนี่ยผมก็ยังยืนยันว่ายกน้ำหนักเนี่ยไม่น่าจะทำให้
ครับ ครับ
กองเชียร์ของเราผิดหวังนะครับ
ระดับเยาวชนที่แข่งขันไปที่นานจิงเนี่ยเป็นเอเชียนเกม
ครับ เป็นโอลิมปิกครับ Youth Olympic Game
โอลิมปิกเกม Youth Olympics
ครับ
เมื่อกี้ท่านบอกว่า Youth Olympic เราประสบความสำเร็จมาเนี่ย
ครับ
ในกีฬาไหนที่ดูเหมือนว่าได้ประสบการณ์มีความพร้อมเป็นพิเศษ
ก็ที่เห็นเนี่ยจาก
จาก Youth Olympics
Youth นี่ผมก็มองดูว่ายกน้ำหนักกับเทควันโดเนี่ยนะครับที่มีความพร้อมมากกว่ากีฬาชนิดอื่นๆก็จะมีการเตรียมทีมไปดีนะครับมีวางแผนมีการวางแผนนะครับ
ครับ
จาก ไปก่อนที่จะเดินทางแล้วมีการเก็บตัวฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีการวางแผนเรื่องการวางเรื่องน้ำหนักของนักกีฬานะครับวางแผน เรื่องคู่ต่อสู้เราจะไปเจอใครไปพบใครรอบไหนอะไรยังไงอันนี้ก็มีความสำคัญในการเตรียมทีมที่จะก่อนที่จะเดินทางไปแข่งขันครับ
วางใจในกติกาและการกำกับดูแลของกรรมการของไทควันโดได้มากแค่ไหนฮะในรอบนี้ที่เกาหลีใต้
เทควันโดเนี่ยโดยปกติเนี่ยก็ ค่อนข้างน่าเป็นห่วงที่ปกติทุกคนจะห่วงไปแข่งที่เกาหลีและเทควันโดนี่เกาหลีนี่เป็นเจ้าตำรับนะครับการตัดสินจะมีปัญหาไหมนะครับแต่ว่าในช่วงหลังเนี่ยการตัดสินกีฬาเทควันโดเนี่ยเขาจะใช้อุปกรณ์ทางเทคนิคเนี่ยเข้าไป
ฮะ
เหมือนกับว่ามี อุปกรณ์ไปติดที่เท้าของนักกีฬาเวลาเราเตะไปโดนแล้วเนี่ย
ครับ
จะคะแนนจะขึ้นเองโดยที่ไม่ใช่ว่าที่ผ่านมามึงเตะเท่าไหร่คะแนนก็ไม่ขึ้น
อ๋อมีเครื่องช่วยนะ
มีเครื่องช่วยในการให้คะแนนอันนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับทำให้
ครับ
นักกีฬาก็มีความยุติธรรมคือไม่ต้องอาศัยกรรมการยกตัวอย่างอย่างเหมือนมวยตอนนี้ก็ยังกรรมการก็ยังให้คะแนนโดยกรรมการใช้มือกดอันนี้แต่อันนี้เนี่ยจะใช้เครื่องอุปกรณ์ช่วยเลยนะครับ
ครับ แต่ทีมกรรมการเนี่ยเป็นทีมกรรมการของเกาหลีใต้หรือของสากล
จะเป็น ของสากลครับจะต้องมีกรรมการในระดับ international เนี่ยเข้ามาเป็นกรรมการกลางสหพันธ์ กีฬาโลกเนี่ยของแต่ละกีฬาเนี่ยจะส่งเข้ามานะครับมีกรรมการกลางที่จะควบคุมแล้วก็ดูแลการตัดสินสังเกตดูการเทควันโดเนี่ยถ้าตัดสินถ้าเรามองดูว่าไม่ยุติธรรมก็จะมีการประท้วงแล้วก็ขอดูเทป rerun ใหม่อะไรตรงนี้ก็จะมีเกิดขึ้นบ่อยครั้ง
ทีมโทษทีพูดถึงเรื่องนี้แล้วเรื่องของกรรมการและการตัดสินเนี่ยมวยและไทควันโดมักจะถูกเพ่งเล็ง
ใช่ครับ
นะทีมประท้วงเนี่ยนะทีมที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎกติกาในการประท้วงให้ไม่เสียเปรียบเนี่ย
ครับ
ปรึกษาหารือแล้วก็เตรียมความพร้อมในเรื่องนี้แล้วหรือยังฮะสำหรับมวยและไทควันโดเนี่ย
ก็ได้มีการคุยกันนะครับก็ทุกคนก็จะมีประสบการณ์หลายๆ ครั้งอย่างมวยเที่ยวที่แล้วที่โอลิมปิกที่เรามีปัญหาว่าเราไปประท้วงไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะครับคราวนี้ก็ได้คุยกับสมาคมไว้ว่าการที่จะประท้วงเนี่ยกฎกติกาเขาอย่างไรภายในกี่นาทีเราต้องเตรียมพร้อมนะครับคนที่จะประท้วงเนี่ยก็ต้องศึกษากฎกติกาอย่างดีนะครับอย่างเทควันโดเขาก็ประท้วงได้ทันทีเลย
มัน ไม่ทันเขา ครับ
ในสนามตรงนั้นนะครับแต่มวยก็จะมีกติกาอีกแบบหนึ่งว่าจะต้องประท้วงให้เสร็จภายในกี่นาทีแล้วเวลาประท้วงจะต้องมีเงินไปวางมัดจำ กี่ US อะไรเงี้ยเราก็ต้องเตรียมเอาไว้เลยตรงนั้นครับ
ครับเพราะฉะนั้นทีมงานก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น
ครับ
แต่ว่าก็ค่อนข้างวางใจกับการตัดสินในรอบนี้
ครับ ใช่ครับ
นะครับตอนนี้เนี่ยสำหรับท่านเนี่ยกำลังจะเดินทางไปเนี่ยนะฮะ เตรียมใจยังไงคือหรือทุกอย่างมันเป็นไปตาม
ทุกอย่าง
ธรรมชาติอยู่แล้วเพราะไปแข่งบ่อย
มันไปตามระบบที่ทางคณะกรรมการการจัดการแข่งขันนี่ก็วางไว้คือก็จะวางไว้ล่วงหน้าเนี่ย2 ปี 3 ปีว่าก่อน1 ปีเราจะต้องทำอะไรมีการประชุมมีการสัมมนามีการจะต้องส่ง จำนวนเขาเรียก entry form by number ว่าจำนวนนักกีฬาเนี่ยเราจะส่งไปประมาณกี่คนเพื่อทางเขาจะไปเตรียมเรื่องที่พัก
ครับ ครับ
แล้วเราจะไปถึงเมื่อไหร่ก็ต้องเตรียมเรื่องการขนส่งการ
มัน เป็นเรื่องพิธีการเยอะหน่อย
เป็นเรื่องพิธีการทั้งหมดซึ่งก็จะวางแผนล่วงหน้าว่าเขาจะสร้าง เป็นหมู่บ้านนักกีฬาคือการไปเอเชียนเกมเนี่ย
ฮะ
ทั้งหมด 43 ชาติเนี่ยจะต้องไปกินนอนอยู่ร่วมกันในหมู่บ้านเป็นเมืองเหมือนกับว่าสร้างเป็นเมืองเมืองหนึ่งให้คน 12,000 คนเนี่ยเข้าไปอยู่ร่วมกันก็ต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่จะบริการดูแลนักคน 12,000 คนใช่ไหมโรงอาหารรับประทานได้ครั้งละ 3,000 1,500 ที่นั่งเปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะครับก็จะต้องมีอาหารในระดับอินเตอร์นะครับจะมีอาหารเอเชียมีอาหารมุสลิมมีอาหารมังสวิรัตินะครับให้กับนักกีฬาบริการทั้งหมื่นกว่าคนจะต้อง
ขนาดนั้นเลยฮะ มันมาตรฐานเดียวกับเวลาเขาแข่งโอลิมปิกไหมฮะเรื่องพวกนี้
จะเป็นลักษณะนั้นแต่ว่าก็คุณภาพก็จะด้อยกว่าโอลิมปิกหน่อยหมายความว่างบประมาณเรื่องการจำนวนคนเรื่อง จำนวนชาติต่างๆในทวีปอย่างไอ้พวกแอฟริกาไม่มีอะไรเงี้ยก็ยังก็เป็นระดับเอเชียเนี่ยจะเยอะหน่อยอาหารก็จะดูในประเภทในแถบเอเชียเป็นหลัก
การเตรียมการพิธีการตรงนี้ก็เพื่อให้นักกีฬานั้นมีความพร้อมจะได้ไม่ต้องมานั่งปวดหัวกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ
เรื่องใช่ครับมันจะมีขั้นตอนรายละเอียดต่างๆนี้ซึ่งทีมงานหรือว่าโค้ชหรือว่าเจ้าหน้าที่ทีมเนี่ยก็จะต้องไปถึงก็จะต้อง มีระบบขั้นตอนว่าไปถึงจะต้องไปรายงานตัวนะครับจะต้องไปดูว่า สนามซ้อมเนี่ยจัดหมู่บ้านนักกีฬาเดินทางไปกี่นาทีตารางการฝึกซ้อม
ครับ
เขาจัดให้เราเป็นยังไงเราพอใจไหมถ้าเราไม่ขอเปลี่ยนได้ไหมอะไรเวลาไม่ดีหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าเดินทางจากหมู่บ้านนักกีฬาไปแข่งขันเนี่ยเราต้องไป survey ก่อนว่า ไปถึงกี่นาทีนะครับเพราะว่าจะมีผลต่อถ้าเกิดเราไปไม่ทันเนี่ยก็จะโดนปรับให้แพ้ได้อะไรเงี้ยมันจะมีรายละเอียดหรือการประชุม
ครับ
ร่วมกับผู้จัดการทีมของในแต่ละชนิดกีฬาคนที่ดูแลทีมก็จะต้องเข้าไปร่วมประชุมว่ามีกฎกติกาอะไรที่จะ มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามี อันไหนที่เรามองว่ามันเสียเปรียบใครได้เปรียบเสียเปรียบก็ต้องไปคุยกันตรงนั้น
ครับนะครับวันนี้เราคุยกับหัวหน้านะครับทัพนักกีฬาไทยที่ไปแข่งขันที่เอเชียนเกมส์ที่อินชอนเกาหลีใต้
นะครับ
ในครั้งนี้นะครับคุณธนาชัยประสิทธิ์พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับ คุยกับคุณธนาชัยประสิทธิ์นะครับท่านเป็นหัวหน้าทัพนักกีฬาไทยเอเชียนเกมส์อินชอนในครั้งนี้นะครับ ท่านเตรียมพร้อมก่อนนักกีฬาไป
ครับ
นักกีฬาพร้อมสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับตอนนี้เท่าที่ท่านได้คุย
ตอนเมื่อตอนนี้ก็ 99% แล้วนะครับเพราะว่าเราก็มีการประชุมกันนะก็เมื่อวานนี้กับเมื่อเช้านี้ก็ประชุมเสมือนกับสัมมนาการเตรียมความพร้อมของนักกีฬาทุกคนที่จะเดินทางไปในอินชอนเกมครั้งนี้ว่าเราเดินทางไปเป็นหมู่คณะเราต้องปฏิบัติตนอย่างไรนะครับเมื่อไปถึง
พร้อมแข่งแล้ว
เป็นเหมือนเราเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของประเทศไทยนะครับการ มารยาทในการอยู่ร่วมกันกับชาติอื่นๆอีก42ชาตินะครับเราจะต้องวางตัวอย่างไรนะครับแล้วก็วิธีการต่างๆการเตรียมความพร้อมซึ่งมันจะมีรายละเอียดขั้นตอนอย่างเช่น ยกตัวอย่างว่าการเดินทางเนี่ยเขาจะต้องมี ID card ที่จะนักกีฬาจะต้องใช้ต้องไป register ทุกคนนะครับแล้วก็การที่จะไปเข้าสนามกีฬาเข้าหมู่บ้านนักกีฬาไปรับประทานอาหารเนี่ยจะต้องใช้ ID card อย่างเดียวเขาจะสแกนปุ๊บแล้วก็จะมีรูป หน้าเราขึ้นเลยตรงนั้นนะครับทุกคนลืมไม่ได้บางเราเคยเจอบางคนลืมเอา ID card
ฮะ
ไปถึงสนามแข่งต้องวิ่งกลับมาเอาใหม่
คือมีหน้าที่คอยเตือนนักกีฬาไทย
คอยดูแลนะครับให้มีความพร้อมนะครับ
ให้มีความพร้อม ของประเทศท่านได้เห็นมาเนี่ยแต่ละที่ที่จัดเนี่ย
ครับ
บอกผมได้ไหมฮะว่าที่ไหนเนี่ยจัดแล้วแบบเป็นระบบ ที่ประทับใจเพราะว่าท่านก็เดินทางมาหลายประเทศแล้วเนี่ย
ครับใช่ครับ ผมมองดูจี
จีนก็ดีใช่ไหม
นก็ดีญี่ปุ่นก็ดีนะครับซึ่งประเทศเหล่านี้เขาจะเหมือนว่าประสบการณ์เขาจะเยอะแล้วเขาจะรู้ระบบเลยว่าควรจะต้องทำอะไรอะไรยังไงแล้วก็รู้เลยว่าปัญหาอยู่ที่ตรงไหนเขาพยายามที่จะแก้ปัญหาให้สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับบางประเทศก็บางทีก็ระเบียบ เยอะเกินไปมันก็จะมีปัญหากับ
ครับ
การอำนวยความสะดวกกับนักกีฬาครับ
สภาพอากาศที่เกาหลีใต้ตอนนี้ก็สบายๆใช่ไหมฮะ
ครับ ครับช่วงนี้19 องศาก็ค่อนข้างเย็นนิดนึงนะครับก็ถือว่าอากาศดีนะครับแต่สำหรับคนไทยก็อาจจะเย็นนิดๆอาจจะต้องสวมเสื้อแจ็คเก็ตสักตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็ดีที่สุดเลยนะฮะ อาหารการกินเนี่ย คนไทยทีมไทยที่ไปเนี่ย
ครับ
ไม่ได้กินอาหารไทยใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ทานอาหารไทยนะครับก็
แล้วจะเล่นกันได้ไหมฮะเนี่ยไม่
เจ้าภาพก็จะจัดอาหารที่เป็นระดับค่อนข้างจะอินเตอร์หน่อยนะครับก็จะมี
<laughs> ครับ
พวกสลัดพวกอาหารเพื่อสุขภาพนะก็จะมีอาหารโซนเอเชียก็อย่างน้อยก็มีข้าวให้นะครับก็มีอาหารจีนนะมันก็ยังมีผัดผัก
ฮะ
มีไก่มีเนื้อมีหมูครับ
ซึ่งก็มีในสิ่งที่ควรจะกิน
ครับใช่ครับจริงๆแล้วเขาก็ต้องการให้นักกีฬาเนี่ยทานอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับก็จะมีบอกเลยว่าอาหาร
ครับ
จานนี้มีแคลอรี่เท่าไหร่ทานก็จะบอกเลยเป็น
อ๋อ บางคนเขานับแคลอรี่
ใช่ครับก็จะมีบอกเลยทุกอย่างแต่ของเราเนี่ยผมให้ประมาณ3วันหรือ7วัน
ครับ
นักกีฬาก็จะเดินมาแล้วว่ามีอาหารมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไหม
อืม
มีน้ำพริกมามั่งไหมอะไรเงี้ยก็แต่ส่วนใหญ่นักกีฬาไทยจะเตรียมไปกันเองนะครับ
อืมอืม เขาให้เอาเข้าไปได้หรือเปล่า
ก็ถ้าเป็นของที่สำเร็จรูปเนี่ยเขาจะให้เอาเข้าไปได้แต่ว่าก็จะปริมาณที่ไม่มากก็ต่างคนก็ต่างจะพกไปบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับไอ้ผมระบบเนี่ยประเทศที่แบบใหญ่ๆเป็นมหาอำนาจในเอเชียอะไรเงี้ยเขาสามารถต่อรองได้ไหมว่าต้องมีอาหารของประเทศเขา
ครับ
ในสถานที่ที่เสิร์ฟอาหาร
ก็มีพวกอย่างเกาหลีเนี่ยไปหลายๆที่เนี่ยเขาจะขอต่อรองเลยว่าขอมีต้องมีกิมจินะครับที่เห็นก็ยังมีทุกครั้ง
มาก โอเค ก็เหมือนไทยต้องมีน้ำพริกโอเคแต่เราอาจจะต่อรองให้เขามีน้ำพริกไม่ได้
ให้ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็บางครั้งเนี่ยบางทีเราก็เจอมีคนไทยมาทำก็จะมีแกงบ้างอะไรให้แต่ว่ารสชาติก็จะเพี้ยนๆหน่อยอะไรเงี้ยก็เขาก็พยายามที่จะเซิร์ฟคนไทยบ้างต้มยำอะไรเงี้ยแต่รสชาติก็จะเอาแบบต้มยำบ้านเราเนี่ยก็คงไม่ได้ครับ
ครับ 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 อ๋องั้นแสดงว่าเขาก็พยายามที่ทำให้มันอินเตอร์จริง
ใช่ครับ
ทีมนักกีฬาเนี่ยผมแค่ถามรายละเอียดในการฝึกซ้อมเขายังได้ฝึกซ้อมเนี่ยเราไปถึงเนี่ยมันมี facility ที่ไปฝึกซ้อมหรือแต่มาทั้งหมดมันต้องอยู่
มีครับมี
indoor หมดข้างในหมด
ข้างในก็แล้วแต่ชนิดกีฬาอย่างฟุตบอลนี่ก็จะมีสนามซ้อมของฟุตบอลก็จะจัดให้แต่ละชนิดกีฬาก็จะมีการฝึกซ้อมก่อนแล้วก็มีการให้จองไปก่อนว่าฟุตบอลเราไปถึงหนึ่งปกติเนี่ยเราจะเดินทางวิธีการของเราเนี่ยเนื่องจากว่าที่พัก
อืม
ที่เมื่อกี้เรียนคุณปื้มว่ามี 12,000 เตียงนะครับในหมู่บ้านนักกีฬาเนี่ยกีฬาจะแข่งไม่พร้อมกันบางอย่างแข่งก่อนแข่งหลัง
อืม ครับ
เขาก็จะให้นักกีฬาหมุนเวียนที่พักสมมติทีมเราเนี่ย700คนเนี่ยเขาอาจจะให้เรามาแค่500เตียงอีก200เนี่ยเราต้องมาหมุนบริหารเพราะบางกีฬาแข่ง 7 วันเสร็จกลับกีฬานี้มาใหม่บางกีฬาแข่งตอนท้ายอย่างเทควันโดนี่มักจะแข่งท้ายๆบางกีฬาแข่งก่อนภายแข่งเราจะใช้ ก่อนแข่ง3วันหลังแข่งเสร็จอีก2วัน
ครับ ครับ
ครับให้หมุนเวียนเพื่อจะหมุนเวียนที่พักให้กับนักกีฬา ทีมอื่นเข้ามาแล้วก็การฝึกซ้อมเนี่ยเขาก็จะจัดตารางการฝึกซ้อมให้ก่อนแข่งนะครับเราก็ต้องไปเช็คตารางว่าเราจองได้เวลาไหนคือจะต้องตรงเวลามากๆคือมี43ชาติถ้าคุณไปผิดเวลาคุณก็สละสิทธิ์ไปละอะไรเงี้ย
ครับก็เป็นระบบพอสมควร
เป็นระบบครับ
ท่านก็เห็นว่าหลายประเทศที่จัดเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นแล้วมาถึงรอบนี้เกาหลีใต้ก็คงจะประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ ครับหรือว่าประเทศไทยนะครับเราก็เคยเป็นเจ้าภาพมาหลายครั้งซึ่งเราก็ประสบความสำเร็จแล้วก็หลายๆชาติ ก็ชื่นชอบแล้วก็ได้รับคำชมในหลายครั้งว่าประเทศไทยอยากให้เราเป็นเจ้าภาพอีกอะไรอีกอะไรอย่างนี้
ไทยเคยเป็นเจ้าภาพเนี่ยมีการคาดหวังไหมฮะว่าเราจะได้เป็นเจ้าภาพอีกสักรอบในอนาคต
ก็มีการพูดคุยกันหลายครั้งโดยตั้งแต่รัฐบาลก่อนๆนั้นแล้วก็ท่านรัฐมนตรีกีฬาท่านก็อยากได้นะครับอยากให้ประเทศไทย ได้เป็นเจ้าภาพอีกนะครับก็มีการพูดคุยกันแต่ว่าเพียงแต่ว่าได้เตรียมการกันแล้วก็ยัง ไม่ตกผลึกตรงนั้นมากกว่า
มันยากกว่าเดิมไหมฮะในเรื่องของมาตรฐานเพราะว่าเราต้องยกระดับ
ครับค่อนข้างผมมองดูว่าค่อนข้าง
ให้ดีกว่าเดิมหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้หลายประเทศเขาก็แข่งกันเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับค่อนข้างที่จะยากนะครับยากขึ้นคือการลงทุนนะครับเราจะต้องใช้เงินลงทุนนะครับหนึ่งสร้างหมู่บ้านขึ้นมา
ต้องลงทุนเพิ่มอีก
12,000 คนที่จะมาอยู่ในหมู่บ้าน
กับ
นักกีฬานะครับก็สร้างเหมือนกับสร้างคอนโดขึ้นมาเสร็จแล้วจริงๆแล้วก็เป็นการลงทุนแล้วก็ขายออกไปให้กับประชาชนในแต่ละชาติอย่างจีนที่ผ่านมาเขาสร้าง ตึกขึ้นมาใหม่ให้นักกีฬาอยู่พอเสร็จแล้วเขาบอกว่ามีคนประชาชนเนื่องจากเขาเยอะเขาบอกเขามีคนจองหมดแล้วอะไรเงี้ยไม่มีปัญหานะครับแล้วก็สนามกีฬานะครับสนามกีฬาก็ต้อง
ครับไม่มีปัญหา
80,000 ที่นั่งนะครับซึ่งบ้านเราตอนนี้ยัง 60,000 หรือ 70,000 ก็ยังไม่เพียงพออาจจะต้องต่อเติมหรือว่าหาที่ใหม่คือเหมือนกับสร้างเมืองขึ้นมาใหม่นะครับ
ฮะ ครับ มันพูดแต่ว่าเราเดี๋ยวผมถามนิดนึงเราที่เราเคยเป็นเจ้าภาพเนี่ย
ครับ
เราใช้ของเดิมบ้างได้
เราต้องสร้างใหม่ส่วนใหญ่เราจะสร้างใหม่อย่างคราวที่แล้วเราสร้างแล้วก็ที่ธรรมศาสตร์ทั้งที่พักแล้วก็
ไม่ได้เลย โอเค
สนามแข่งแต่ว่าเรายกให้ธรรมศาสตร์ใช้ในต่อไปก็เป็นทางด้านการเรียนการสอนไปซึ่งถ้าเราจะเป็นเจ้าภาพใหม่เราก็ต้องหาที่ใหม่นะครับหนึ่ง
ครับ อืม
สนามกีฬา ที่พักนะครับแล้วก็ การอำนวยความสะดวกต่างๆ facility ต่างๆ การเดินทางไปแข่งต้องไม่เกิน 30 นาทีหมายความว่าคุณจะสนามคุณจะไปอยู่ที่ไหนสมมติถ้าคุณบอกไปอยู่เชียงใหม่หรือไปอยู่ที่ไหนแต่ว่าเดินทางจากหมู่บ้านนักกีฬาไปสนามแข่งเนี่ยต้องให้ถึงภายใน 30 นาทีเพราะว่าถ้าเกิดเดินทางไกลเกินไปนักกีฬาก็จะมีปัญหาเรื่องการเดินทางเลยก็จะเป็นข้อกำหนดของ ทาง OCA นะครับซึ่งเป็นคนดูแลเกมการแข่งขันว่าคุณจะต้องมี เนี่ยคุณจะต้องมีสนามใหม่มีที่พักนักกีฬา มีfacility เรื่องทางด่วนการขนส่งนักกีฬามีรถไฟฟ้ามีอะไรเงี้ยคือถ้าคุณทำได้เนี่ยโอกาสที่จะเสนอตัวเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะได้
มีเงื่อนไขที่ค่อนข้างชัดเจน
ที่ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็มีปัญหาอันหนึ่งที่เกิดปัญหาตอนนี้นะครับก็คือเวียดนามนะครับเวียดนามเสนอตัวเป็นรับเป็นเจ้าภาพก่อนต่อจาก เกาหลีนะครับซึ่งได้ไปแล้วด้วยแล้วอยู่ๆเมื่อสักไม่กี่เดือนประกาศว่าเนื่องจากว่าปัญหาทางสภาพเศรษฐกิจรัฐบาล เสนอให้ขอให้ถอนตอนนี้เวียดนามถอนละถอนออกก็ยังเจ้าภาพก็ยังว่างอยู่ซึ่งคนหลายคนก็มองว่าไทยเรามีfacility มีความสามารถที่จะรับได้ไหมผมมองดูว่าประเทศไทยเป็นมาหลายครั้งแล้ว เราสามารถที่จะทำได้ถ้าเราพร้อมแล้วเรามีงบประมาณที่จะสนับสนุนในการ สร้างสถานที่ สาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยผมว่าเราสามารถเป็นได้สบายๆครับ
รอบนี้เกาหลีใต้เขาลงทุนด้วยเม็ดเงินขนาดไหนท่านพอจะทราบไหม
ผมว่าเป็นหลายเป็นแสนแสนล้านเลยทีเดียว
ถ้าไทยจะเป็นเจ้าภาพอีกครั้งต้องลงทุนขนาด
ผมมองดูก็เยอะนะครับอย่างคุณเรามองดูว่าสร้างสนามใหม่ 80,000 ที่นั่งสร้างอาคารขึ้นมาเพื่อจะรองรับคน 12,000 ที่นั่งแล้วก็สาธารณูปโภคต่างๆก็ต้องตัดถนนหนทางแล้วก็อาจจะต้องมีรถไฟฟ้าเข้าไปนะครับมีการขนส่งต่างๆเนี่ยผมว่ามองดูว่าน่าจะเป็นแสนหลายๆแสนล้านทีเดียวนะครับแต่ว่าความคุ้มค่าเนี่ยก็คือว่าเราเสร็จแล้วเนี่ยเราจะไปทำประโยชน์อะไรต่อเราจะสามารถจะขาย
ครับ
ทั้งหมดได้ไหมนะครับแล้วก็เมืองไอออฟฟิศต่างๆก็ทำเป็น shopping mall มันก็เหมือนกับว่าสร้างเมืองใหม่นะครับซึ่งในหมู่บ้านเนี่ยมันจะต้องมีทั้งโรงพยาบาลมี พลาซ่ามีทุกอย่างก็คือเหมือนกับว่าเป็นเมืองเมืองหนึ่งขึ้นมาครับ
ครับตอนนี้ก็มีแนวคิดเรื่องของการปฏิรูประบบราชการเยอะผมถามท่านสั้นๆเกี่ยวกับแนวคิดที่จะแยกกระทรวง
ครับ
กีฬาออกมาเป็นกระทรวงกีฬาต่างหากเลยไม่ใช่กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยว่าถ้าทำอย่างนั้นมันจะดีไหมมีอะไรคือข้อดีข้อเสีย
ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็เป็นคนในวงการกีฬาเนี่ยก็มองตรงนี้ว่าอยากให้มีกระทรวงกีฬาเนี่ยมานานแล้วแต่ในที่สุดเวลาประกาศออกมาก็ไปพ่วงกับ อันนู้นอันนี้อะไรเงี้ยซึ่งหลายๆคนมองดูว่าถ้ากีฬาเป็นเอกเทศนะครับเป็นกีฬากับวัฒนธรรมหรือว่าเยาวชนอะไรเงี้ยมันน่าจะพัฒนาได้มากกว่านี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งมหาวิทยาลัยกีฬาหรือว่าโรงเรียนกีฬาต่างๆเนี่ยในแต่ละประเทศเนี่ยเขา
คือสร้างขึ้นมาเลย
เจริญเขาสร้างขึ้นไปเยอะแยะเลยแต่มหาวิทยาลัยกีฬาในบ้านเรายังไม่มีเลย
ท่านมองว่าให้ภาครัฐลงทุนสร้างได้
ใช่ครับ
เป็นของรัฐได้
เป็นของรัฐได้นะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเป็นกระทรวงกีฬาเนี่ยตอนนี้คนก็จะมองแต่ว่ากีฬานี่ใช้เงินอย่างเดียวนะครับสู้ท่องเที่ยวนี่หาเงินเข้าประเทศอะไรเงี้ยมันก็จะมีการพูดคุยกันในหลายๆรูปแบบนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเราทำกีฬามาสร้างเป็นธุรกิจนะครับอย่างเช่นเรามีโค้ชของเราโค้ชตะกร้อมวยไทยอะไรเงี้ยเพื่อส่งไปต่างประเทศหารายได้แล้วจัดเป็นศูนย์นะครับศูนย์ที่จะฝึกนักกีฬาที่จะไปแข่งขันในกีฬาต่างๆเนี่ยเราทำเป็นศูนย์ฝึกที่ให้ต่างชาติเข้ามาใช้บริการมาเก็บตัวในประเทศไทยซึ่งค่าใช้จ่ายเราก็ถูกกว่าในต่างประเทศอันนี้มันว่าเป็นธุรกิจหรือว่าอุตสาหกรรมกีฬาต่างๆเนี่ยถ้าเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยน่าจะเป็นผลประโยชน์กับประเทศชาติมากกว่า
ครับครับก็เดี๋ยวรอดูมีแนวคิดนี้อยู่เหมือนกันนะครับใน ในภาพรวมตอนนี้โอเค
ครับ
100% มีอะไรจะฝากแฟนๆไหมฮะเพราะว่าเขาก็รอเชียร์ทีมไทยกันอยู่เหมือนกัน
ครับก็อยากจะฝากแฟนๆของ Voice TV นะครับช่วยกันนะครับเชียร์นักกีฬาทีมไทยที่จะไปทำผลงานในอินชอน เอเชียนเกมนะครับซึ่งจะเริ่มในวันที่ 19 กันยายนนี้ถึงวันที่ 4 ตุลาคมนะครับว่าให้นักกีฬาไทยเนี่ยจะทำพยายามทำผลงานแล้วก็สร้างความสุขให้กับพี่น้องชาวไทยนำเหรียญทองมาสู่ประชาชนพี่น้องชาวไทยให้มากๆแล้วก็อยากแรงเชียร์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่จะให้กำลังใจแล้วก็ให้นักกีฬาเนี่ยทำผลงานได้ดีที่สุดครับ
เดี๋ยวจะติดตามการถ่ายทอดสดนะครับเข้าใจว่าพิธีเปิดก็จะมีทางทีวีพูลด้วย
ใช่ครับ
นะครับแล้วหลังจากนั้นก็เดี๋ยวดูฮะว่า 13 เหรียญทองนะครับตามการ
ครับ
คาดหวังได้หรือไม่ขอบคุณนะครับคุณธนาชัยประสิทธิ์ครับ
ครับสวัสดีครับ